กาญจนบุรี ไล่ล่าสุดท้ายหนีไม่รอด รถโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์ซุกยาบ้าหมื่นเม็ด ซิ่งแหกด่านกลางดึก เจ้าหน้าที่ไล่ล่าจอดรถขวางทาง ถูกพุ่งชนพังยับ สุดท้ายไปต่อไม่ได้ทิ้งรถหลบหนี คนขับอาศัยความมืดหลบหนี ผบก.ตำรวจกาญจน์แนะเจ้าของรถเข้าพบตำรวจพร้อมให้ความเป็นธรรม จากกรณีนางสาววริษฐา สงวนเสริมศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงษ์ สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรีพศวีร์ เรืองภู่ ผบก.ภ.จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกสธนทัต ตั้งสิทธิเสรีวงศ์ รองผบก.ภ.จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกปริญญา ใคร่ครวญ ผู้กำกับสภ.ทองผาภูมิ นายอนุสรณ์ สง่าแสง นายอำเภอทองผาภูมิ สั่งการให้เจ้าหน้าที่ในสังกัด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ เจ้าหน้าที่ร้อย ตชด.ที่ หนึ่งสามห้า และเจ้าหน้าที่ อส.อำเภอทองผาภูมิ ร่วมกันตั้งจุดตรวจบริการประชาชนและเพื่อเฝ้าระวังป้องกันการลักลอบกระทำผิดกฎหมายทุกชนิด ในช่วงหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทั้งกลางวันและกลางคืน ที่บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ ถนนสาย สามสองสาม ทองผาภูมิสังขบุรีนั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ไล่ไล่ล่ารถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์สีเทา หมายเลขทะเบียนกาญจนบุรี ขับมาจากทางด้านอำเภอสังขบุรี มุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอเมืองกาญจนบุรี เมื่อมาใกล้ด่านตรวจคนขับได้พยายามกลับรถท่าทางมีพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นตามปกติ แต่ปรากฏว่าคนขับไม่ยอม และได้เร่งเครื่องฝ่าด่านตรวจหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจจึงได้นำรถยนต์ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด ซึ่งรถยนต์คันดังกล่าวได้ขับหลบหนีไปตามถนนที่เป็นซอกซอยต่างๆ เพื่อให้ยากต่อการติดตาม โดยตลอดเส้นทาง เจ้าหน้าที่ได้พยายามส่งสัญญาณเรียกให้หยุด แต่คนขับไม่มีท่าทียินยอม ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทองผาภูมิจึงใช้รถยนต์ขับไปตามเส้นทางลัด เพื่อขวางทางด้านหน้าเอาไว้บริเวณเส้นทางสาธารณะ ท้องที่บ้านผาอ้น หมู่สาม ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ เมื่อรถยนต์คันดังกล่าวมาถึงแทนที่จะหยุดรถ แต่กลับพุ่งชนรถเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแรงจนกระเด็น ทำให้ได้รับความเสียหาย ส่วนรถยนต์ของคนร้ายได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน แต่ยังฝืนขับหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดติดตามอีกหนึ่งชุดได้ติดตามไป พบว่าคนร้ายได้จอดรถทิ้งไว้ริมถนน ส่วนคนขับหลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเดินทางมาถึง เมื่อเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบปรากฏว่าคนขับได้อาศัยความมืดหลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงจุดเกิดเหตุ จากการตรวจค้นภายในรถพบยาเสพติดประเภทหนึ่ง ยาบ้า ซุกซ่อนเอาไว้ที่บริเวณช่องประตูด้านข้างคนขับ จำนวนหนึ่งห่อ เมื่อเปิดออกมาดูพบภายในมียาบ้าจำนวนห้ามัด นับรวมกันได้ หนึ่งหมื่น เม็ด และนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบโทรศัพท์มือถือตกอยู่ภายในรถยนต์อีกจำนวนสองเครื่อง เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นจึงทำการเคลื่อนย้ายรถยนต์ไปตรวจค้นหาสิ่งเสพติดเพิ่มเติม ที่สภ.ทองผาภูมิ จากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายเพิ่มเติม ทั้งนี้พลตำรวจตรีพศวีร์ เรืองภู่ ผบก.กาญจนบุรี ได้สั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้ตามเส้นทางต่างๆ เพื่อนำมาประมวลผลประกอบในสำนวนคดี และให้ตรวจสอบข้อมูลรถยนต์และโทรศัพท์มือถือที่พบอย่างละเอียด ว่าใครเป็นผู้ครอบครอง คาดว่าคงใช้เวลาไม่นานนัก เพราะคดีไม่มีความซับซ้อนอะไร หากทราบว่าใครเป็นผู้ครอบครอง ให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกเพื่อให้มาพบเจ้าหน้าที่โดยเร็ว หากพบเจ้าของรถมีส่วนเกี่ยวข้องจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ขอฝากไปถึงเจ้าของรถยนต์คันดังกล่าวว่า ขอให้มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเร็วก่อนที่เจ้าหน้าที่จะขออนุมัติหมายจับ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอน
สำนักข่าว Kanchanaburiwest-news รายงาน